อ่านหมดแล้วนะ
ที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับหัวหน้าครับผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินนางเอกน้อยเป็นตาสะออนหลายน้องอาอายสกุณาพรครับ
เรียน
จ้า น้องอาอายสกุณาพรแบน
บ่มีคนจ้างก็เลยก็เลยมาไลฟ์สดเล่นเองเลยค่ะ
จ้า ยึดมึงเงินจะภาพดิเงินบ่เงินจะภาพบ่
เงิดค่ะ
จ้างหนูเนี่ยบอกอ่อนวอนลูกเขาอ่อนวอนใส่หนากล้องเลย เออเดี๋ยวเกินไป หน้ามันดำนี่เอาซื้อนี่เอาซื้อนี่เอายืนเบาเลย
จ้างหนูนะ เห็นว่ากระได
เออ
หนูเปิดมาสองปีแล้วว่าท่านมีงานอยู่
เออ หัวจะมีงานที่ไหน
ว่าจะมีสองงาน
หัวจะมีสองงาน มันที่หาอีกงานที่สาม
ว่าที่หางานที่สาม
เออมันสมควรหลายก็ดีว่าเป็นบลูก
มันมี
<laughs> กูเมยน้ำหลานไปเออเพิ่นกติจ้างอยู่ล่ะเพิ่นเพิ่นยังบ่รู้ว่าอีหล่าน่ะเล่นคอนเสิร์ตเป็นแล้ว โยโย โลโลโล
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณมาลัยจาก
เออ
คุณยายแล้วก็มิตู่นะคะ
ป้าด ไม่ใช่ตู่ตู่ไหนลูก
<laughs> เอ่อมามิตู่เสียงวิตดค่ะ
ออกที่หกเสียงที่หก
เสียงวิหกค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่อ้อหนองวาซอ ขอบคุณแม่ฮาร์ทฮอตทอฟฟี่ ยู เอส เอ นะคะ
โอ้แล้วก็ขอบคุณ พี่ไก่กรุณาด้วยนะครับขอบคุณที่ให้รางวัลนะครับด้านหน้าเวทีอาจารย์ดนตรีขอบคุณใครนะขอบคุณยัง ผู้ใด แม่ยังก่อน ฮะ
แม่
เอา แม่ฮักพระเอกทอฟฟี่นะครับให้มาลัยอาจารย์ดนตรีอีกคนละสามร้อยบาท
คุณย่าคะ
นะ
ต้องให้อาจารย์นักดนตรี ต้องขอบคุณด้วย
ขอบคุณใช่ไหม อาจารย์ดนตรียืนขึ้น ขอบคุณค่ะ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  อ่าขอบคุณอาจารย์ดนตรีครับโอ้ย
คุณย่าคะ
ฮะ
อีกทวงหนึ่ง
ฮะใครอีก
ขอบคุณป้ารัตนานะคะ
ขอบคุณป้ารัตนา
แล้วก็ขอบคุณ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณบัตรฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบใบจากแม่นานาด้วยนะคะ
โอ้ไลฟ์สกุณาพรมีบัตรฟรีด้วย ขอบคุณหลายๆนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไปนะครับขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบ
ไหนเด้อเด้อ
มามามุนแล้ว
โอ้ยกว่ามันกูได้ตายแล้ว
ตัวเล็กที่สุดใน
โอ้ย ตายกู โอ้ยคือว่าให้กูมาเป็นพระเอกเนาะ แม่
มีหนามาลูกกูมันขึ้นลิซ่าแต่สู
แม่ เก่งไหม ไป
ตอนเขาบอกกันได้ไหม
โอ้ ยกูส่งมาเป็นเนาะ
แม่แม่ตากับจังซี่ล่ะ
โอ้ย
มาขามจังไหนมันเป็นมะขามอยู่แต่มันเป็นมะขามเทศ
เนี่ย แต่ยังขาดกูอีกคือเก่า
เอ้ยกูจบมามาเฮ็ดนาดิจังตา
เออประคามแท้ระดับว่าว่า
เห็นก็สีส่ง
กองวงให้แม่หลวงพ่อสาให้บ่ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่โขบัตรกูก็เกี่ยว
เอาฟังเถอะ
เอาเป้าขึ้นเลย
ช่วยเอ็นมาถือ
ว่าถือแนวไหนล่ะพวก
ผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนนี่บ่หัวจักความ
เออ
เอ็ดผิด
ผิดแนวไหนพวก
ผู้ว่ามัก
เอ้า
แมนยูแม่ข่อยสีพระ
นะ
ได้
สวยที่สุดเลย
หนูหนู
นี่ทีนี้มันป่วย
นี่นี่
เอาว่าแม่มึงตี
ไอ้บอกมันมึงป่วย
เอาว่าป่วยน้ำกูว่าเพียงเลย เอาเตาลงนี่ละ
เป้า
มาห่าววีแทนลูก
ผัว
ผัวไหน
ถ้าถ้าแม่หมอโอปอใช้ผู้สกลเขากันยังเอาผัวหมอเข้ม อันนี้แม่หมออย่าง แม่หมอโมนาลิซา ตั้งใจจะสอนรู้กูเตะปากนี่ เอาเป้าขึ้น
น้องอ๊ะอายน่ารักมากนะคะ เป็นรอยยิ้มที่สดใส ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาอีหลาอ๊ะอายค่ะ